สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดรธันยพร กริติทายาวุธ ผู้อำนวยการสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย และภารกิจ Go Green วันนี้ เรากำลังไขกุญแจ Go Green ค้นหาฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืน มันเป็นยังไงครับฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนเนี่ย
อันดับแรกเลยค่ะ คนที่จะเป็นฮีโร่ได้เนี่ยเขาต้องมีศักยภาพ
ครับ
การไขกุญแจที่คุณแซคพูดถูกต้องเลยเราจะมาหากุญแจที่จะปลดล็อกศักยภาพของคน
ครับ เมื่อกี้เราพูดไว้เบรกที่แล้วว่าทุกคนเป็นได้ด้วย
ใช่ค่ะผู้ชมผู้ดูทุกคนรวมถึงลูกๆหลานๆของผู้ชมผู้ดูด้วยนะคะ
อ่ะยังไง ครับ ครับ
สามารถที่จะมาดูว่าแนวทางหรือวิถีการใช้ชีวิตอะค่ะ
ครับ
แบบไหนที่สามารถที่จะอยู่บนโลกนี้ได้ แล้วโลกนี้ก็ยังยั่งยืนได้ด้วยค่ะ
มันมาจากอะไรครับฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนเนี่ย
อันดับแรกเลยคือมาจากคนก่อนนะคะว่าคนเนี่ยสามารถเป็นฮีโร่ด้วยตัวเองได้
ครับ อ่า
เรายังมองค่ะว่าเราต้องมองไปที่ทุนของเรา ทุนของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
เริ่มมาจากการที่จะรู้ว่าเราเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถ ซึ่งเหนือจากปัญญาเนี่ยปัญญาของเราเองเนี่ยยังมีปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหมคะแต่เรามองว่าการที่จะเป็นฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืน
ครับ อืมฮึ
หรือปลุกฮีโร่ในตัวเราเนี่ยต้องปลุกฮีโร่ในความเป็น
ครับ
sustainability
อ่า
หรือความรู้จิตสำนึกค่ะว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่มีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็จิตสำนึกที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนับเป็นทุนมนุษย์ 5.0 โลกใบนี้บอกว่าเปลี่ยนแปลงได้เร็วใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
คนเราก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาไปให้ทันโลกใบนี้ ทางสหประชาชาติก็มองค่ะว่าหลังจากปี 2030 โลกนี้จะเป็นอย่างไร จะน่าอยู่ไหม
ครับ
เราก็หวังว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเราเนี่ยหลังปี 2030 โลกจะน่าอยู่ Go Green ไปด้วยกัน
อื มครับครับ
แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเราไม่ลงมือทำ
อ๋อ
ก็เลยมาชวนค่ะ อย่างที่คุณแซคเคยถามว่าแล้วเราจะมีส่วนร่วมได้อย่างไร
นี่ไง
ก็เลยมาที่จุดนี้ละค่ะ
ถ้าคนไม่ลงมือแล้วมันจะไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไรนี่คือที่มาของแฮชแท็กฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืน
ค่ะ เราจะไปหาคำตอบกันในงานนี้ค่ะ
อ๋องานอะไรอะครับเนี่ย
งานนี้เป็นงานมหกรรมเลยนะคะ เป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี
อ๋อ
2567 ซึ่งในงานนี้เราจัดนิทรรศการค่ะ
อ๋อ ครับ
ทางสหประชาชาติประจำประเทศไทย และเครือข่ายสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย เราร่วมกันจัด
อา
นิทรรศการ
อ๋องานมีพรุ่งนี้แล้ว
เปิดงานพรุ่งนี้นิทรรศการชื่อ
อา
The Globe Ventures
อ๋องั้นสิ่งที่เราจะดูต่อไปนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสร้างฮีโร่เกิดขึ้นในตัวเราได้
โซนนี้เลยค่ะ เป็น teaser นะคะคุณแซคว่า
ยังไงครับ
อย่างเช่นการที่เราต้องรู้จักว่าอะไรสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เมื่อกี้คุณแซคพูดว่าเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นเรื่องของธุรกิจก็ได้ใช่ไหมคะเรื่องของคนก็ได้
ครับ
มี solution การ ช่วยเหลือในการผลิตไฟฟ้าหรือพลังงานสะอาดเช่น
อ๋อ
เรื่องของโซลาร์ลอยน้ำทางบริษัท
อา
IRPC ก็มีนวัตกรรมหลายอย่างเลยนะคะ
อะฮะ
ไม่ว่าจะเกิดจากอโรมาติกหรือว่าเป็นนวัตกรรมด้านของการคิดค้นเนี่ยสามารถมาเรียนรู้ได้ค่ะว่าเอ๊ะพลังงานสะอาดมีแบบไหนได้บ้าง
อืม
เชื่อไหมว่าประเทศไทยกำลังมุ่งหน้าสู่โซล่าลอยน้ำได้
อืม
ไม่ใช่แค่ประหยัดในเรื่องของทรัพยากรที่เกิดขึ้นจากโซล่านะยังช่วยให้ไอระเหยของน้ำอะค่ะน้อยลง
ครับ อา ครับ
ก็สามารถทำให้น้ำเราอะกักเก็บได้นานขึ้น
โอ้งี้ตามเขื่อนก็ใช้ได้เลยเนี่ย
สามารถใช้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่สำรองที่สามารถทำไปแล้ว200กว่าไร่
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายนวัตกรรมที่ทำได้นะคะลองไปดูอันต่อไปด้วยค่ะว่าเราจะต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยแต่เราก็เผชิญกับบางอย่างที่มาเจอแล้วคือโควิด
ครับ อา
ภัยพิบัติตอนนี้เรามีโรคระบาดด้วย
โอ้ภา พนี้ใกล้ตัวมากเลยดูง่ายๆเลยนะครับนี่หน้ากากอนามัยโน่นอะไรครับ
นี่คือแพมเพิร์สสำหรับเด็ก
แพมเพิร์ส
<laughs> หรือว่าอนาคตก็ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ
อา มันเกี่ยวอะไรครับกับการที่
เชื่อไหมว่านวัตกรรมเหล่านี้เกิดจากสิ่งเดียวกันเป็นอโรมาติกทาง IRPC มีนวัตกรรมถึงแม้ว่าเอาไปทำทุ่นโซล่าลอยน้ำหรือเอามาทำสิ่งที่ใกล้ตัวใกล้ชีวิตเราเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีโรคระบาดมาอีกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะต้องกลับมาใส่หน้ากากเหมือนกันเด็กๆจะมาสัมผัสได้ค่ะว่านวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นเพราะว่าสุขภาพเราดีขึ้นแล้วอย่างเดียวกันค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถนำกลับมา
อืม ครับอืม
upcycle recycle ได้ด้วยค่ะ
อ๋อครับนี่คือทำให้เด็กหรือว่าคนที่จะไปชมนิทรรศการได้รู้ว่าตัวเราเองจะสามารถมาช่วยเป็นฮีโร่อย่างไรแบบนี้ครับ
ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสังคมนะคะอาจจะต้องเล่าอีกนิดนึงค่ะว่าจะมีตัวอย่าง
ครับ
virtual คือบางครั้งเด็กจินตนาการไม่ได้นะว่าโลก อนาคตจะเป็นอย่างไรแล้วโลกทุกวันนี้เนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนได้บ้าง
ครับ อืม
เรามี VR ค่ะเป็น
ครับ
virtual reality ให้เด็กได้สัมผัส
อ๋อ
มีการจำลองสถานการณ์การทำงานบนเรือประมงไม่อยากจะคิดเลยนะเพราะว่าเด็กไม่มีทางได้ไปเห็นแต่เราจำลองมาให้ทั้งสหประชาชาติร่วมกันกับ
อืม ครับ อา ครับ
UNHCR แล้วก็ UNICEF ค่ะ
ครับ
มีหลายตัวอย่างที่เด็กๆอาจจะมาสัมผัสแล้วก็เชื่อมโยงค่ะว่าแล้วเขาจะมีความรู้สึกสงสารเนาะเห็นอกเห็นใจและสุดท้ายค่ะก็อาจจะเกิดนวัตกรรมในการที่อยากจะเข้าไปร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาได้ค่ะ
อา อานี่ไงประสบการณ์สำคัญโอ้โฮน่าขอบคุณ
ค่ะ
วิธีการนี้มากๆเลยครับเด็กๆจะได้สัมผัสอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เรามาดูเรื่องตัวอย่างที่ใกล้ตัวอีกเรื่องดีไหมคะเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ ยังไงครับ
สังคมเราอะต้องเดินหน้าไปด้วยการค้าการขายเนาะเด็กๆก็อยากจะมีอาชีพในอนาคต
ครับ ครับ
ตอนนี้เรามีธุรกิจหลากหลายโดยเฉพาะอาหารการกินใช่ไหมคุณแจ๊คอาจจะใกล้ตัวมากขึ้นนิดนึงเวลาที่เราอยากปรุงอาหารเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เชื่อไหมว่าอนาคตเราก็รู้สึกว่าเราอยากรักโลกไปด้วย
อา
แต่มันมีผลิตภัณฑ์อะไรไหมที่จะใช้แทนเนื้อสัตว์ได้
อา
เราก็จะมี plant based
อา
material หรือวัสดุหรือวัตถุดิบนะคะที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ว่าการทำอาหารในอนาคตมันดีต่อสุขภาพก็มีบางองค์กรค่ะที่เขาตอนนี้เนี่ยเขาเป็น
ครับ ครับ
carbon neutral แล้ว
อืม
ในประเทศไทยมีนะ
อ๋อเหรอครับอา
เขาเป็น carbon neutral แล้วแต่เขายังสามารถผลิตสินค้าขายได้แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะธุรกิจแบบนี้เขาทำได้อย่างไรค่ะ
อา ครับโอ้โฮครับอามีอะไรต่อไหมครับ
นอกจากเห็นอาหารแล้วเราก็รู้สึกว่าก็มีเรื่องใกล้ตัวอีกอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์คุณแซคพูดถึงพลาสติกกับบรรจุภัณฑ์อยู่ใช่ไหมคะวันนี้
อืม ครับ
บรรจุภัณฑ์ประเทศไทยมี Packaging Solution ซึ่งเป็นครั้งแรกของนวัตกรรมในไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งบรรจุภัณฑ์นี้เนี่ยไม่ใช่กระดาษ
ครับ
ไม่ใช่พลาสติก
อา
แล้วเขาคืออะไร เดี๋ยวมาต้องมาหาและค้นหาคำตอบกันในงานนี้ค่ะ
อา อ๋อครับ
บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ภายใน 60 วันหลังจากการใช้
อา
แต่ตัวเขาเนี่ยดีมากเลย เช่น สามารถเอาไปอุ่นร้อนได้ เอาไปเข้าไมโครเวฟได้ เอาไปอบร้อนได้
อา อา
เด็กๆอยากทานอาหารปรุงสุกร้อนๆใช่ไหมคะ
ครับ
ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ยังสามารถที่จะเอาไปอบร้อนได้อีก
อืม
บรรจุภัณฑ์เหล่านี้มีความทนทานและปลอดภัยต่อเด็กๆอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
อา สิ่งที่โชว์นี้เหมือนเราให้ความรู้ให้เขารู้ว่ามันมีแนวทางนะมันมีทางเลือกเพื่อความยั่งยืนอยู่นะถ้าเด็กจะเป็นฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนคุณมีความรู้นี้คุณก็เดินไปในแนวทางนี้ก็ช่วยได้
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราจะให้คือความสนุกด้วยค่ะ
มีสนุกด้วย
เราจะมีเกมมีเวิร์กช็อปอันนี้คือเป็นการเรียนรู้ที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะนึกไม่ออกเนาะ
อา ครับ
ว่าเด็กๆจะเรียนรู้ได้ยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราออกแบบกระบวนการค่ะ
ครับ
เราจะมีกระบวนการพัฒนาเริ่มต้นจากจิตใจ
ครับ
ทำให้เด็กๆเนี่ยนึกถึงคนอื่น นึกออกไหมคะ เมื่อกี้ที่พูดถึงโลกใบนี้
อ๋อ
Go Green อย่างไร
ครับ
นึกถึงสังคมเขาอยู่กันอย่างไร
อืม
นึกถึงเศรษฐกิจแล้วฉันจะทำมาหากินยังไงในอนาคต เราก็จะมีอาชีพในอนาคตค่ะ
ครับ อืม
เรามี UN Career Coaching มา
ครับ
เรามีพี่ๆที่เป็น Science for the Future พี่ๆที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการประกอบอาชีพในปัจจุบันหรือคุณแซคเองเรียนรู้ทางด้านของสิ่งแวดล้อมมา
อืม ครับ
ก็สามารถประกอบอาชีพในปัจจุบันได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะเราก็จะมาสร้าง
อ๋อครับ
inspiration หรือไอเดียให้เด็กๆนะคะว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ได้เช่นกันค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่จูงมือเด็กๆไปงานนี้ เด็กๆออกมาจะเป็นฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนเลยไหมครับ
เด็กๆจะรู้ว่าจะอยู่ยังไงและรู้ว่าตัวเองมีคุณประโยชน์
อา
มีความรู้ความสามารถจะเอาไปต่อยอดได้อย่างไรด้วยค่ะ
อา แต่ไม่แน่ก็เช่นกันว่าอาจจะมีหนึ่งในนั้นเป็นฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนอย่างที่ทางโครงการต้องการ
แน่นอนค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ว่าทุกคนสามารถที่จะมาเยี่ยมชมนิทรรศการนี้ได้
อา
ซึ่งเด็กๆตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ว่ามีลงทะเบียนมาแล้ว 300,000 คน
อ๋อ
300,000 คนใน 10 วันค่ะคุณแซค
อา
สิ่งนี้ที่เราจะจัดเนี่ยปีหนึ่งมีหนเดียวนะคะเป็นนิทรรศการระยะยาว
ครับ
10 วัน
อาไหนขอดูอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ
ค่ะชื่องานเป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี
อา
2567
อา
และนิทรรศการโซนที่เราจัดจะเป็น The Globe Venture Hero พิทักษ์ความยั่งยืนโดยสมาคมเครือข่าย
อา
Global Compact แห่งประเทศไทยกับทางสหประชาชาติค่ะ
ครับ งานมีที่ไหนครับเนี่ย
Impact Arena เมืองทองนะคะ
อ๋อ
Challenger Hall 9 ถึง 12 เลยค่ะ
ครับส่วนวันที่
ถ้าเข้าประตูมาก็จะเจอเราได้ไม่ยากค่ะ
ก็คือ16-25สิงหาคม
ใช่ค่ะ
อา
10 วันเริ่มวันที่ 16 แล้วนะคะ
อาก็คือพรุ่งนี้แล้ว
ถ้าไปไม่ทันก็ต้องไปภายใน 16 ถึง 25 สิงหาคมนี้ค่ะ
อา
ตั้งแต่ 9โมงเช้าถึง
ครับ
1 ทุ่มค่ะ
งั้นมีคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้มางานนี้ คุณธัญพรอยากจะสื่อสารเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เป็นฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนด้วยอย่างไรครับ
อ๋อ ถ้าอยากจะเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของกิจกรรมต่อยอดกันค่ะว่า หากว่าเรามีลักษณะของการเรียนรู้เนี่ยเด็กๆหลายๆโรงเรียนเนี่ยมาจากทั่วประเทศค่ะคุณแซค
ครับ
บางครั้งเนี่ยอาจจะถ่ายทอดกลับไปที่โรงเรียนและโรงเรียนไปถ่ายทอดที่อีกครั้งหนึ่ง โดยตอนนี้นะคะสามารถติดตามโดยสแกน QR code ที่หน้าจอเมื่อกี้นี้อาจจะย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าสามารถสแกนแล้วเข้าไปดูในเว็บไซต์ค่ะ
ครับ
เรามีข้อมูลในการเข้างาน ลงทะเบียนฟรีนะคะทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายอยากจะให้มาก่อนเลยค่ะ
ครับ ถ้าอยากจะเป็นฮีโร่พิทักษ์ความยั่งยืนอย่างที่เราพูดถึงกันวันนี้เราก็ไปร่วมงานนี้หรือว่าติดตาม ความคืบหน้าต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานนี้กันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการครับ
เชิญค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ